เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอนตำนานน้อยไชยา สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้าน วันนี้มีตำนานเรื่องน้อยไชยา หรือในทางล้านนาเรียกกันว่าน้อยใจยา มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ในสมัยพระราชชายาเจ้าดารารัศมี พระองค์ทรงได้นิพนธ์ละครร้องแบบล้านนาขึ้นเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องน้อยไชยา หรือภาษาล้านนาเรียกว่าน้อยใจยา โดยได้โปรดให้ท้าวสุนทรพจนกิจเสนาแผนกองครักษ์ของเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์เป็นผู้รจนาบทร้องประกอบเรื่องด้วยค่ะ คำว่าน้อยนั้นเป็นคำนำหน้าชื่อของผู้ที่เคยบวชเป็นสามเณรมาก่อน ชัยยาเป็นตัวละครเอกในเรื่อง คำนี้แม้จะออกเสียงว่าใจยา แต่เวลาเขียนต้องสะกดเป็นชัยยา ซึ่งมีความหมายว่าชัยชนะนั่นเองค่ะ มีตัวอย่างมากมายนะคะที่เขียนชอช้างในภาษาเขียนแต่ว่าออกเสียงจอจานในภาษาพูดของคนล้านนา เช่น เชียงใหม่ เป็นเจียงใหม่ เชียงราย เป็นเจียงไฮ้ ชาวบ้าน เป็นจาวบ้าน เป็นต้นค่ะ ชื่อนี้มีหลายแห่งนะคะที่เขียนว่าใจยาตามเสียงพูด แต่ขอเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่ามันผิดหลักอักษรศาสตร์ มีบางแห่งเขียนว่าใจยาโดยสะกดโดยสระไอไม้มาลัย จอจาน ยอยักษ์สระอา ซึ่งถ้าออกเสียงและอ่านแบบนี้ผิดไปกันใหญ่ค่ะ เพราะว่าถ้าเขียนแบบนี้ต้องอ่านว่าใจยา ความหมายจะยิ่งเพี้ยนไปมากนะคะ กุลบุตรของชาวล้านนาในสมัยก่อนนั้นเมื่อเข้าไปบวชในพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะบวชเป็นสามเณรหรือเป็นพระภิกษุ จะได้รับการแต่งตั้งฉายาเป็นภาษาบาลีเพื่อใช้เรียกแทนชื่อเดิมอย่างเช่น เด็กชายมาบวชเป็นสามเณรก็จะได้รับฉายาว่าคันธา ซึ่งก็จะเรียกชื่อว่าคันธาสามเณร หรือนายหมื่นบวชเป็นพระภิกษุได้รับฉายาว่าเตชา ก็จะเรียกชื่อว่าเตชาภิกขุ และหากลาสิกขาออกมาก็มักจะเรียกติดปากกันว่าน้อยคันธา และหนานเตชาไปโดยปริยายค่ะ น้อยชัยยาก็เช่นเดียวกันตอนเป็นเด็กนั้นจะชื่อเด็กชายอะไรก็ได้ เมื่อเข้าไปบวชเรียนก็จะได้รับฉายาเป็นภาษาบาลีว่าเชยยาสามเณร เขียนตามอักษรวิธีของภาษาล้านนาเป็นชัยยาสามเณร และเมื่อลาสิกขาออกมาก็ได้ชื่อว่าน้อยชัยยา อ่านเป็นภาษาล้านนาว่าใจยา เรื่องย่อของน้อยชัยยานั้นเล่าว่าพระยาสามล้านเป็นเพื่อนกับท้าวชัยลังกา โดยที่พระยาสามล้านมีเคหสถานอยู่บริเวณแจ่งกะต๊ำส่วนท้าวชัยลังกาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณนอกประตูเวียงเชียงใหม่ พระยาสามล้านมีบุตรชายชื่อชัยยาและมีผู้ดูแลเป็นพี่เลี้ยงชื่อว่านานตุ้ย ท้าวชัยลังกามีลูกสาวซึ่งกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็กชื่อว่าแว่นแก้วผู้ดูแลเป็นพี่เลี้ยงแว่นแก้วชื่อนางเกียงนอกจากนี้ท้าวชัยลังกายังมีภรรยาใหม่ที่ชื่ออุสา ครอบครัวของทั้งสองใกล้ชิดกันและหมายมั่นให้ชัยยาและแว่นแก้วได้แต่งงานกันส่วนชัยยากับแว่นแก้วก็รักใคร่ชอบพอกันอยู่แล้วบังเอิญว่ามีเศรษฐีโรงเลื่อยชาวไทยใหญ่ที่ชื่อว่าส่างนันตาอาศัยอยู่แถบบ้านวังสิงห์คำติดกับลำน้ำปิงมีโอกาสได้พบเห็นสาวแว่นแก้วจึงรู้สึกพึงพอใจ ด้วยความที่ส่างนันตานั้นเป็นคนใจร้อนจึงได้ไปเจรจาขอมั่นหมายแว่นแก้วจากท้าวชัยลังกาและนางอุสาฝ่ายนางอุสาซึ่งเป็นแม่เลี้ยงก็ออกพึงพอใจพอเห็นว่าเป็นเศรษฐีเจ้าของโรงเลื่อยมีฐานะดีส่วนท้าวชัยลังกายังไม่ได้ตกปากรับคำเพราะเคยมั่นหมายจะให้แต่งกับชัยยา และที่สำคัญจะต้องถามความสมัครใจของเจ้าตัวคือแว่นแก้วเสียก่อน เมื่อแว่นแก้วรู้เรื่องที่ส่างนันตาตามมาขอมั่นหมายตนจึงรีบให้พี่เลี้ยงคือนางเกียงไปนัดหมายชัยยาให้ไปปรึกษาเรื่องนี้กันที่ห้วยแก้ว น้อยชัยยาแว่นแก้วและพี่เลี้ยงทั้งสองก็ไปพบกันตามที่นัดหมายบังเอิญส่างนันตาเกิดมาพบเข้าจึงมีปากเสียงและส่างนันตาได้หาเรื่องน้อยชัยยาจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันส่างนันตาโกรธมากและขู่จะไปฟ้องศาล เมื่อกลับมาจากห้วยแก้วแล้วส่างนันตาก็ได้เอาเรื่องนี้ไปฟ้องท้าวชัยลังกาที่บ้านพร้อมกับใส่ความว่าชัยยาและแว่นแก้วประพฤติผิดประเพณีท้าวชัยลังกาจึงเรียกแว่นแก้วกับนางเกียงออกมาถามความจริงทั้งสองคนก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเยี่ยงนั้นส่างนันตาจึงไปฟ้องศาลเพื่อให้ตัดสินความเมื่อส่างนันตานำความไปถึงศาลแล้วศาลก็ทำการไต่สวนความเป็นมาว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรฝ่ายของส่างนันตาได้ใส่ความต่างๆนานาน้อยชัยยาก็ได้แก้ทุกข้อกล่าวหาที่ถูกฟ้องและเมื่อข้อหายุติไม่ได้ศาลจึงต้องถามคนกลางก็คือแว่นแก้วว่าเป็นอย่างไร แว่นแก้วก็ให้การเหมือนชัยยาทุกประการ ผลสุดท้ายศาลก็ตัดสินว่าชัยยาไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ส่างนันตาในครานั้นโกรธมากถึงกับกล่าวอาฆาตชัยยาเอาไว้ หลังจากที่ได้กลับจากศาลแล้วน้อยชัยยาจึงให้พ่อของตนคือพระยาสามล้านไปสู่ขอแว่นแก้วจากท้าวชัยลังกาท้าวชัยลังกาก็อนุญาตให้ทั้งสองแต่งงานกันส่วนส่างนันตาซึ่งผิดหวังจากแว่นแก้วรู้สึกเครียดแค้นน้อยชัยยามากก็คอยหาโอกาสที่จะแก้แค้นให้ได้ พิธีแต่งงานจัดกันที่บ้านเท้าชัยลังกา และในขณะที่กำลังส่งตัวเข้าหอนั้น ทางสางนันตาก็ได้ลอบยิงน้อยไชยา น้อยไชยาเสียชีวิตหรือไม่ เรื่องนี้เล่ากันเป็นสองกระแสค่ะ โดยที่กระแสหนึ่งเล่าว่าไชยาเสียชีวิตทันที อีกกระแสหนึ่งเล่าว่าไชยาหนีเอาตัวรอดและกลับมาอยู่กินกับแว่นแก้วอย่างมีความสุข ละครเรื่องน้อยไชยาครั้งแรกแสดงในงานฉลองพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา พระราชชายาเจ้าดารารัศมีที่วัดสวนดอก ต่อมามีการนำไปแสดงเป็นภาพยนตร์ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีไชยาสุริยันและเพชรราชวราชแสดงนำนั่นเองค่ะ